มีแต่ปูกล้ามตัวใหญ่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  ขนาดอยู่คนเดียวยังกล้าทำอ่ะ ก็อยู่อัมพวานะคะ แน่ๆมาอัมพวานะคะ ก็ต้องไม่พลาดค่ะ มาโดนปู อยากโดนปู ก็นี่นะคะ มานั่งทานอาหารทะเลค่ะ ก็บรรยากาศรอบร้าน ไม่มาคนเดียวอ่ะ เชื่อเปล่ามาแบบแมนๆอ่ะ มาแบบ เป็นผู้หญิงแมนๆอ่ะ มาคนเดียวจริงๆนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาหาความสุขค่ะมาพักผ่อนนะคะ ไม่ได้โดนทิ้งนะแต่ว่า ลองมาคนเดียวบ้างเผื่อจะได้คิดอะไรดูบ้างนะคะ นี่เลย อย่าพูดว่าทำเพลงค่ะ ทีเด็ดไม่ได้อยู่ที่มิงอยู่ที่อาหารที่เราจะกินวันนี้นั่นเอง นี่ไง ปูนึ่ง นี่เลย ปูไข่ จะกินคนเดียวให้หมดเลย เสร็จมิงเสร็จมิงนี่ก็เลยสั่งมากินสองอย่างนะคะ ปูกับมิงอะไรน่ากินกว่า ตอบดีๆ ตอบปูใช่ไหมแน่นอนแหละดูไข่ดี นี่ไงปู ยูฮูยูฮู จะกินคนเดียวให้หมดเลย